ไม่มี จำได้มีเหมืองแร่ของบริษัทอังกฤษเท่านั้นเองนะฮะที่อื่นไม่มีอะไรเลยนะครับ เราเศรษฐกิจเราเนี่ย เดินด้วยเกษตรกรรม ส่งออกพืชผล นะฮะเกษตรแล้ว ก็ค้าขายภายในประเทศเท่านั้นเอง กิจกรรมเศรษฐกิจมีแค่นั้น การเติบโต ก็น้อยมากนั้นก่อน 2500 แต่หลังจาก 2500 ซึ่งจอมพลสฤษดิ์ปฏิวัติแล้วเนี่ยนะครับ เราเริ่มจาก 2500 ถึง 2525 เนี่ยเราเปิดประเทศเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติเข้ามา เราเพิ่มสิ่งที่ขึ้นมาใหม่คือเพิ่มอุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้า อุตสาหกรรมปลายน้ำผมอยู่ที่ 2525 25 คือนับง่ายๆนะฮะ 2426 แล้วแต่นะฮะ เราเพิ่มอุตสาหกรรมแต่เป็นอุตสาหกรรมประเภทอุตสาหกรรมปลายน้ำสินค้าอุปโภคบริโภคทดแทนการนำเข้านี่แหละนะฮะ เป็นสิ่งที่ง่ายๆทดแทนการนำเข้าแล้วเราก็เพิ่มการส่งออกสินค้าเกษตรกรรมแปรรูปขึ้นอย่างสับปะรดกระป๋องเป็นต้น แล้วก็มีธุรกิจบริการพื้นๆเกิดขึ้นมาในเศรษฐกิจไทยอีกนะแต่ตรงที่เพิ่มตรงนี้สำคัญมากเศรษฐกิจเราเนี่ยซึ่งเคยโต ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 5% ก่อน 2500 ถึงช่วงนี้จะโตเฉลี่ยประมาณ 6-7% 6-7-8% นะตอนนี้โตเฉลี่ยแค่นั้นเอง เราไม่ได้เลิกเกษตร แต่นอกจากเกษตรและส่งออกสินค้าเกษตรพื้นฐาน แล้วก็การค้าในประเทศแล้วเราเพิ่มอุตสาหกรรมขึ้น และเป็นอุตสาหกรรมของเอกชน ก่อน 2500 เนี่ยเงินทุนภาคเอกชนมีจำกัด ก่อนหลัง 2500 นั้นเราใช้เงินทุนภาคเอกชนจากต่างชาติมาลงทุนในอุตสาหกรรมก่อน แล้วหลังจากนั้น เงินคนไทยก็สะสมเงินทุนภาคเอกชนในเมืองไทยก็สร้างอุตสาหกรรมแข่งกับต่างชาติก็เกิดอุตสาหกรรมในเมืองไทย นั่นคือช่วง 20-25 ปีนั้นนะครับเศรษฐกิจก็เจริญด้วย 6-7% เฉลี่ยมาตลอด หลังจาก 2525 ลองกดต่อไปนะจ๊ะ หลังจาก 2525 ถึง 2550 นะฮะเอาผมหยุดที่ 50 จำได้ไหมฮะช่วงชัชวาลคือเราเจอแก๊สในอ่าวไทยประมาณ 2525 นะเจอแก๊สแล้วก็เอาแก๊สขึ้นมาเป็นโรงแยกแก๊สนะฮะเอาแก๊สที่คุณภาพต่ำไปเผาทำไฟฟ้าที่โรงบางปะกง ส่วนแก๊สคุณภาพดีคือโพรพิลีนกับเอทิลีนเราไปผลิตเป็นอีเทนกับโพรเพนซึ่งเป็น base สำหรับ petrochemical และจากตัวนั้นเนี่ยเราก็เกิดอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ คือจากต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำเลย อันนี้เป็นการก้าวกระโดดที่สำคัญของประเทศไทยนะเพราะทำให้เมื่อเกิดอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบคราวนี้มันมาหมดเลยทุกคนเข้ามาหมดทั้ง เข้ามาในทุกรูปแบบเพราะว่าจะมาตรงไหนก็ทำได้หมดแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ของอุตสาหกรรมในเอเชีย ซึ่งมีแม่ก็คือ พวกสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นจะเป็นแม่ของอุตสาหกรรม supply chain เหล่านี้เราก็หนึ่งใน supply chain เป็น supply chain ทั้งในแง่ที่ผลิตไปส่งป้อนให้เขาผลิตส่วนสุดท้ายและทั้งในแง่ที่เป็นตัวรับ intermediate product มาแล้วผลิตเป็นสินค้าสุดท้ายออกไปขายในโลก ตอนนี้ก็ไปกันใหญ่เศรษฐกิจช่วงนี้นะในช่วง2525ถึง2535เนี่ยโตเฉลี่ย 8-10% แล้วแต่ปีไหนตอนนั้นเรียกว่าบูมสุดขีดนะ 8-10% แล้วก็อันนี้คือจากบูมสุดขีดก็เกิด arrested แล้วก็ล้มลง แต่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังมีอุตสาหกรรมช่วงนี้ก็ยังมีผลส่งให้การเจริญเติบโต ต่อมาถึง 2550 ถึงแม้จะมีชะงักจากเศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจไปช่วงหนึ่ง แต่แรงส่งของอุตสาหกรรมเหล่านี้ยังมีอยู่ ยังขยายตัวไปได้เรื่อยๆมีความหลากหลายของอุตสาหกรรมเกิดขึ้นการส่งออกไม่ได้ส่งออกแค่สินค้าแปรรูปพื้นๆส่งออกมีทุกรูปแบบที่เกิดเห็นในโลกนี้เลยนะครับ สินค้าอุตสาหกรรมก็เยอะอะไรก็เยอะ จนถึง 2550 ที่ผมอยู่ 250 เพราะผมสังเกตว่าหลังจาก 2550 เนี่ยเศรษฐกิจเราเริ่ม ชะลอลง นะอัตราการเจริญเติบโตจาก 2550 มาถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็อยู่อาจจะเริ่มก่อนนั้นนิดนึงด้วยซ้ำไป อยู่ตรงประมาณ 4-5% นี่แหละถือว่าดีแล้ว ถามว่าอะไรมันเกิดขึ้นในช่วงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือ 1นะฮะแรงงานเริ่มขาดแคลน เริ่มขาดแคลนจนถึงขาดแคลนแล้วปัจจุบันถือว่าแรงงานขาดแคลนนะ เราต้องพึ่งแรงงานต่างชาติถึงกว่าล้านเขาบอกสถิติเกือบ2 ล้านคนแล้วนะครับอันนี้เห็นชัดว่าแรงงานขาดแคลนเมื่อแรงงานขาดแคลนค่าแรงขึ้น ค่าแรงขึ้นธรรมชาติการลงทุนมันก็ที่ส่วนที่เคยใช้ค่าแรงแรงงานถูกก็หยุด แล้วก็ต้องเริ่มปรับตัวทำคุณภาพสูงขึ้นอะไรก็ตามก็เกิดการชะลออย่างปกติ อันที่สองคือพื้นที่สำหรับลงทุนขนาดใหญ่ ลงทุนเป็นใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเต็มรูปแบบเนี่ย พื้นที่มันลดลง นะ มา ชายฝั่งทะเลตอนมาบตาพุดเต็มแล้วชายฝั่งทะเลตะวันออกซึ่งขยายจากมาบตาพุดออกไปอีกไกลนะ วิ่งไปถึงเรียกว่าถึงกบินทร์บุรีแล้วเนี่ย พื้นที่มันก็เริ่มจำกัดลดลงเนื่องจากผลจาก เรียกว่า สิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะสิ่งแวดล้อมนี่หมายถึงสิ่งน้ำและอากาศด้วยนะและความเป็นอยู่ในชีวิตของคนด้วยนะ เนื่องจากความสิ่งแวดล้อมนี้ทำให้พื้นที่จำกัด สองตัวนี้คือตัวสำคัญที่สุด ถามว่ามีคนจะเปิดพื้นที่ใหม่ได้ไหม ในระบอบที่เราอยู่ก็คือรัฐบาล ประชาธิปไตยที่ต้องเลือกตั้งเนี่ยผมไม่เห็นว่ามีใครกล้าเปิดพื้นที่ใหม่ เพราะการเปิดพื้นที่ใหม่เนี่ยก็จะมี NGO มาคัดค้าน และจะกระทบชีวิตประชาชนรอบข้างเคียง เกือบจะปิดประตูได้เลยการเปิดพื้นที่ลงทุนใหม่ที่เคยพูดถึง Southern Seaboard ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าทำและคงจะไม่กล้าทำ ประเด็นเดียวกันประกอบกับค่าแรงงานมันขาดด้วย ขนมจีนผสมน้ำยามันทำให้ บรรยากาศการลงทุนที่จะบูมจน growth 8-10% อย่างเดิมคงไม่มีอีกแล้วนะ ต่อไปผมคิดว่าอยู่ 4-5% นี่ก็ถือว่าโชคดีนะ โชคดีเพราะเรายังมีตัวอื่นที่เรายังไม่เป็น mature economy เหมือนยุโรปหรืออะไรก็ตาม เรายังขยายอัปเกรดเทคโนโลยีขึ้นมามาผลิตสินค้าที่ ในที่คุณภาพดีขึ้นแพงขึ้นได้ ไอ้ตัวนี้คือตัวที่ทำให้เรายังโต 4-5% ได้ ตัวนี้หยุดเมื่อไหร่เราก็หยุดเมื่อนั้นนะฮะ ตัวนี้ไป 4-5% ได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้นี่คือโจทย์ท้าทาย ว่าทำอย่างไร โจทย์ท้าทายแรกคือทำอย่างไรประเทศไทยถึงจะหันกลับไปมีแรงส่งให้โต ขอโทษทีครับลืมปิด วันนี้โฆษกไม่ได้บอกให้ปิด ก็ทำอย่างไรประเทศไทยจะมีแรงส่งตัวอื่นให้โตต่อไปได้นะฮะ เราโตมาด้วย จากเกษตรที่ไม่โตซึ่งได้ ความเติบโตพอประมาณการได้อุตสาหกรรมพื้นฐานมาก่อน แล้วมาอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ อุตสาหกรรมเต็มรูปแบบก็เกิดธุรกิจบริการ ธุรกิจบริการเดี๋ยวนี้เราเกิดหลากหลายเหลือเกินนะฮะ คุณจะเอาอะไรมีหมดเมืองไทยนะ ad agency ก็เป็นบริการอย่าง โรงแรมไม่ต้องพูดถึงเต็มไปหมดนะ แล้วก็ ส่งออกสินค้าทุกรูปแบบ แต่พวกนี้มันเริ่มถึงจุดที่จะไม่โตอีกต่อไป เพราะว่าข้อจำกัด2ตัว ถามว่าทำอย่างไร ลองพลิกไปดูทำอย่างไรนะฮะ วิธีทำก็คือ นี่คือสิ่งที่ผมพูดไปนะฮะ เหตุการณ์นี้คือจะรอดตัว วิธีทำก็คือว่า ผมหันไปดู อันนี้ปิดก่อนครับ ปิดก่อน ถอยก่อน ผมหันไปดูโลกในอดีตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ดี เกาหลีก็ดีนะฮะ ในยุโรปอะไรก็ดีเนี่ย มันผ่าน ลำดับขั้นการพัฒนาอย่างนี้มาตลอดนะฮะ ก็คือผ่านตั้งแต่ เกษตรก่อน เติมอุตสาหกรรม เกิดปฏิวัติอุตสาหกรรม เติมอุตสาหกรรมเข้าไป แล้วก็มีธุรกิจบริการมาเรื่อย ในที่สุดก็ถึงจุดอิ่มตัวมาแล้วทุกประเทศ แต่ประเทศที่ไปได้ไกลและแรงคือประเทศที่ ไปเข้าอีกขั้นหนึ่ง คือยกตัวเองเป็น trading nation trading nation หมายความว่าอะไร นอกจากผลิตในประเทศแล้วค้าแล้ว เริ่มไปตั้งฐานการผลิตที่อื่น นะ อย่างญี่ปุ่นคุมทั้งโลกนะ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มอิ่มแล้วก็อื่นก็ตัวอื่นมา เกาหลีก็เริ่มทำสหยุโรปทำมาตั้งการผลิตที่อื่น แล้วใช้สินค้าที่ขายไปอื่นมาป้อน เรียกว่า Trade Network ของตัวเอง เครือข่ายการค้าของตัวเอง เป็น Trading Nation หนึ่ง อันที่สอง ซื้อมาขายไปมากขึ้น เป็นตั้งบริษัทการค้าขายข้ามระหว่างประเทศมากขึ้น ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ปรับตัวเองเป็น Trading Nation ได้นะเพราะอะไร โดย 3 ตัว ตัวแรกเรามีสินค้าใหญ่ๆ ที่เราเป็นผู้เล่น หรือผู้ค้าสำคัญของโลกอยู่ น้ำตาลอันหนึ่งชัดเจน อาหารทะเลอันหนึ่งชัดเจน น้ำตาลนี่เราที่2ของโลกแล้วนะแต่บริษัทหนึ่งบริษัทเดียวในที่4ของโลกนะ อาหารทะเลที่1ของโลก บริษัทเดียวในที่1ของโลก มีอีกเยอะ อัญมณีแน่ชัดนะฮะ ยางพาราขึ้นมาแล้วนะฮะ อะไรอีกขึ้นมาอีกเยอะเลย สินค้าอย่างเมลามิน สินค้าเนี่ยสีไทยซุปเปอร์แวร์นี่ที่1ของโลกนะคุณ เมลามินเนี่ยของเราเนี่ยผลิตได้เป็นสินค้าที่ขายที่1ของโลก ที่ไหนก็ใช่ สินค้าเหล่านี้เป็นฐานสำหรับการที่เราจะขยายฐานการผลิต ขยายฐานการค้าออกไป ขยายฐานการค้าคือถ้าเราผลิตได้ก็ขยายเรื่อยๆ ผลิตไม่พอไปตั้งที่อื่นผลิตก็ป้อนฐานการค้าของเราแล้วขายในโลก อันที่สองมันเริ่มมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น ก็คืออาเซียน AEC ความจริง AEC เกิดมาแล้วหลายปีแล้วนะเรื่องการค้าเนี่ย แต่มันเป็นช่องที่เราจะค้าขายได้มากขึ้นอีก เพราะว่าในประเทศในอาเซียนเนี่ย ประเทศเราเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนของ consumer product สินค้าอุปโภคบริโภคกินใช้หมดไปเนี่ย นับมาเลย 10 ประเทศเนี่ยมีใครเก่งเท่าประเทศไทยไม่มีหรอก ประเทศไทยเก่งที่สุดนะ เราอาจจะบอกว่าเสื้อผ้าราคาถูก อินโดนีเซียกับเวียดนาม เขาแย่งไปแล้วไม่เป็นไร เรามีเสื้อผ้าราคาแพงอะไรพวกนี้นะ คือเรานี่เหนือเขาทั้งหมด นี่คือฐานสำคัญที่เราจะ กินตลาดในภูมิภาคนี้ แต่ภูมิภาคของผมเนี่ย ผมจะตีกว้างกว่าอาเซียนนิดหนึ่ง ผมตีถึงจีนใต้ด้วย แล้วก็ตีไปถึงประเทศอื่นๆแถวๆนี้ด้วย เรามีฐานสินค้าตัวนั้นอยู่ เราเป็นแชมเปี้ยนของ consumer product ประการที่3 ภูมิศาสตร์ อาเซียนเนี่ย มันก็มี 10 ประเทศ แต่มันอยู่ในพื้นดินสัก6ประเทศ ในพื้นดิน6ประเทศถามว่าใครอยู่ตรงกลาง ก็ประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ เราถูกล้อมโดยมาเลเซียนะ พม่า ยวน ลาว เขมร อะไรก็ว่าไป แถมจีนใต้อยู่ด้วย จีนใต้นี่สำคัญ เพราะจีนใต้เป็นทั้งซัพพลายเออร์ของสินค้าราคาถูก และเป็นตลาดสำหรับสินค้าจากเมืองไทย ฉะนั้นเมื่อเราถูกล้อมเนี่ย3ตัวเนี่ยผมคิดว่าเราผลักตัวเองเป็น trading nation ได้นะฮะอันนึงเป็นศูนย์กลางสำหรับสินค้าในภูมิภาค อีกอันเป็นศูนย์กลางสำหรับสินค้าของโลกสำหรับสินค้าตัวใหญ่ที่เราเก่งอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นในการเตรียมเป็น trading nation เนี่ยถามว่าต้องทำอะไรบ้าง นี่คือ เราถ้าเราตีโจทย์ที่ท้าทายว่าอย่าหยุดอยู่แค่เดิม ผลักตัวเองเป็น trading nation เนี่ยเราจะแก้ปัญหาโจทย์อันแรกที่ว่าประเทศไทยจะเจริญเติบโตต่อไปอย่างไร เพราะในเรื่องของธุรกิจนี้ ช่วงการค้าเนี่ย profit margin สูงที่สุด ช่วงค้าขาย ผลิตไปค้านี่ได้นิดเดียว ตรงไอ้ค้าไปค้าเนี่ยมันมหาศาลเลยกำไรมันเยอะที่สุด ฉะนั้นตรงนี้เรายังผลักตัวเองมาได้ เหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นเคยผลักตัวเองมาในอดีตนะฮะเกาหลีกำลังผลักตัวเองขณะนี้ ยุโรปก็ผลักตัวเองมาแบบนี้มาตลอด นั่นคือสาเหตุที่ทำไมยุโรปมาตั้งอยู่แถวเราเต็มไปหมดสมัยก่อน เราก็ทำได้นะฮะ นั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ 1 ขยายฐานการผลิตสินค้าที่เราเป็นผู้ค้าสำคัญ โดยของโลกเพื่อผลิตป้อนสินค้าป้อน trade network ที่เรามีอยู่นั่นเองนะฮะขณะนี้กระบวนการนี้เริ่มแล้ว แต่เริ่มโดยเอกชนไปเองนะครับ น้ำตาลนะฮะ น้ำตาลก็ นอกเดี๋ยวนี้เขานอกจาก เขาไปถึงไอออสเตรเลียด้วยนะ ไปซื้อบริษัทในออสเตรเลียกำลังแล้วเจรจาพม่าเซ็นสัญญาพม่าแล้ว เขากำลังสร้างฐาน เพราะว่าผลิตน้ำตาลในประเทศไทย ในที่สุดต้นทุนก็แพงกว่าที่อื่นแหละ เขากำลังกระจายฐานไปแถวนี้ เพื่อเอาน้ำตาลนี้ป้อน เราบริษัทไทยไปลงทุนผลิตน้ำตาลในเมืองจีนแล้วนะจีนในเมืองจีนเนี่ยบางบริษัทมี10โรง นะฮะขณะนี้ไปพม่าไปออสเตรเลียไปอะไร พวกนี้กำลังเริ่มหมดนะฮะ อาหารทะเลไม่ต้องพูดถึงอาหารทะเลไปนานแล้วนะไปนานแล้ว ไทย Frozen อะไรเนี่ยไทยยูเนียน Frozen หรือไทย Frozen จำไม่ได้สงขลาแคนดิ้งเก่า แกไปทั่วโลกเลย นะไปเทคโอเวอร์บริษัทค้าขายในโลก แล้วก็ไปตั้งฐานการผลิตที่ต่างๆ แล้วตั้งแล้วก็ปิดแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆนะ พวกนี้เพื่อป้อนฐาน network การค้าใหญ่ของเราเองนะฮะ สิ่งที่ตามมาคือจิวเวลรี่เดี๋ยวนี้ก็ไปลงทุนในเมืองจีน ป้อนตลาดเราแล้วนะฮะ ป้อน trade network ของเราไม่ใช่ตลาดเมืองไทยนะ ตลาดที่เรา control ในโลกนี้ กำลังเกิดโมเมนตัมเหล่านี้อยู่นะฮะ แต่นั่นคือเกิดจากบริษัทใหญ่ที่เขารู้เองเป็น แต่บริษัทย่อยบริษัทกลางเนี่ย บางคนรู้ก็ไปนะฮะ บางคน ถังน้ำที่ถังน้ำขายตามบ้าน ถังน้ำ Advance เนี่ยเดี๋ยวนี้ในลาวเต็มไปหมดเลย เขาไปตั้งในลาว เขารู้ว่าประเทศเหล่านี้ใช้สินค้าแบบนี้แน่นอน อีกหน่อยคงไปตั้งพม่า เพราะว่าประเทศที่เกิดใหม่จะชอบใช้ถังน้ำแบบเป็นน้ำประปายังไม่ไหลเข้ามา ของพวกนี้เป็นสิ่งที่นั่นได้ แต่สิ่งที่ต้องการ ก็คือว่า ทำยังไง เราจึงสนับสนุนพวกนี้ ให้ไปกันอย่างจริงๆจังไม่ใช่ไปเพราะว่าคนนี้รู้ก็ไป แนะเขาอะไรทำไงถึงจะสนับสนุนให้ไปอย่างจริงๆจังนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งผมทิ้งประโยชน์แค่นั้นเองการสนับสนุนให้ไปอย่างจริงจังนั้นทำได้ แล้วต้องทำโดยรัฐบาล แต่ต้องทำอย่างจริงจังเลยนะครับ อันที่สองก็คือขยายการค้าใน AEC ด้วยสินค้าที่เรามีความได้เปรียบผมพูดถึงนั่นไปแล้วนะครับ ผมไปอันที่หนึ่งก่อนอันที่หนึ่งถามว่าทำยังไง รัฐบาลเองยังไม่ได้ทำเรื่องนี้ดีพอ โทษทีตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วก็ยังไม่ได้ทำ เพราะว่า เขาไปกันเอง นึกภาพ ถ้าไปพูดกับรัฐบาลตอนนี้เจ้าหน้าที่จะบอกว่าอ๋อก็ดูเรื่องอะไรนะ เรื่อง การเก็บภาษีซ้อนไม่ต้องเสียซ้อนแล้ว นึกให้ดีๆ ตอนที่เราเปิดประเทศใหม่ๆสมัยจอมสฤษดิ์ มี BOI เราต้องการให้ฝรั่งมาลงทุนเนี่ย เราทำ108จนมันไม่ต้องเสียภาษีสักบาท ให้แก่เมืองไทย แต่ว่าไอ้ตรงที่ไปต่างชาติเนี่ยเราทำแค่ไม่ให้เสียภาษีซ้อน มันต้องทำอีก108อย่างไม่ให้มันเสียภาษีเลยทั้งในนั้นและในนี้ นี่คือประเด็นนะฮะ โจทย์อันเนี้ยไม่มีใครจับทำไมเวลาเราต้องการดึงคนมาลงประเทศเรา เรายอมไม่เก็บภาษีเลยได้แต่เราจะผลักดันให้คนไทยไปลงทุนต่างประเทศเนี่ย เราบอกแค่ภาษีซ้อนไม่เสียความจริงมันต้องไม่เสียภาษีเลยทั้งในประเทศนู้นและประเทศนี้มันมีวิธีการนั่นคือโจทย์ที่ต้องทำนะ ถ้าทำตัวนี้ได้แล้วมันจะมีตัวอื่นอีกที่ตามมาแต่รัฐบาลต้องจริงจัง ข้าราชการบางคนรู้บางคนไม่รู้เอกชนเขารู้เขาบอกนั่งคุยกันอย่างสมัยที่ป๋าเปรมคุยกรอ.แล้วมันออกมาว่าทำยังไงจะไปด้วยกันได้ อันที่สองก็คือขยายการค้าใน AEC ด้วยสินค้าที่เรามีความได้เปรียบอย่างที่ผมพูดคือเรื่อง consumer product ขยายการค้าใน AEC เนี่ย จุดก็คือว่านะฮะจุดก็คือว่าการขยายการค้าเนี่ยมันมีหลายอย่างรวมทั้งที่ทำยังไงให้กรุงเทพเนี่ยเป็น headquarter ของการค้าด้วย เดี๋ยวนี้ผมถามพ่อค้าคนไทยที่เขาเริ่มมีฐานการผลิตแล้วแต่เขาต้องไปจดทะเบียนตั้ง เขาเรียกว่า บริษัทค้าขายนะฮะเป็น trading firm ที่สิงคโปร์ ก็เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาษีอย่างเดียวนะกฎเกณฑ์ทุกอย่างมันสะดวกมันง่ายมากเลยนะฮะ ถามว่าแล้วประเทศไทยมันเป็นอะไรไป นะฮะ ในเมื่อคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้ เมื่อก่อนจะเถียงว่าทำไม่ได้ ก็ดูอย่างทำพาสปอร์ตดิ เมื่อก่อนเนี่ยโหทำพาสปอร์ตยากเป็นบ้าเลย เพราะ contract out นิดเดียวเอกชนแล้วเขาแก้กฎอะไรตัวเดียว เดี๋ยวนี้ก็สะดวก ทำใบขับขี่ก็สะดวก คิดแบบนี้สิว่าถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ ไอ้กฎเกณฑ์อะไรที่ไม่สะดวกก็แก้กฎมัน กฎนี่มัน man-made มนุษย์มันแก้ได้ ฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ย รัฐบาลต้องเอาใจใส่ ทำให้ประเทศเรา เป็นแหล่งเสรีทางการค้าจริงๆ เพื่อคนจะได้มาตั้งการค้า เมื่อคนมาตั้งบริษัทการค้ามากเนี่ยมันเกิดการค้าขายระหว่างกัน การค้าขายจะเกิดเร็วมากเลยนะฮะ ไม่ใช่ปล่อยให้สิงคโปร์ไปคนเดียว ทั้งที่เขาไม่มีอะไร ไม่มีเบสสำหรับการค้า เรามีเบสสินค้าสำหรับการค้า แต่ไม่ไปค้าขายที่นู่น เราต้องให้ค้าขายที่นี่ แล้วเราจะเห็นช่องทาง การผู้คนจะมาตั้งที่เรา มาซื้อขายกันที่นี่เราจะไปได้ไกลนะครับ อันที่3 เราต้องขยายการค้ากับประเทศรอบด้านโดยอาศัยความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ก็ชัดเจน ก็คือลองนึกภาพนะฮะ ถ้ามีเส้นทางการขนส่งสินค้าที่ดีจากจีนใต้ ซึ่งลงผ่านลาวแน่นอน หรือผ่านพม่าก็ได้ มาผ่านไทย ลงไปยังท่าเรือ ท่าเรือไหนก็แล้วแต่ที่เขาต้องการจะออก เป็นสายเหนือลงใต้ กับเส้นทางอีกดีสายตะวันออกไปตะวันตก ซึ่งก็พยายามทำกันอยู่ เส้นทางนี้มีทั้งสองความหมาย ทั้งเส้นทางรถยนต์ และเส้นทางรถไฟ ต้องมีทั้งสองอย่าง เพราะตัวรถไฟจะถูกกว่าเยอะ ถ้าทำเส้นทางเหล่านี้ให้ดี มันหนีไม่พ้นหรอกครับ ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้า นอกจากทางการค้าทาง trading ทางกระดาษแล้ว trading ทางสินค้าที่ไหลด้วย สินค้าจีนจะลงมาไทย แล้วประเทศไทยมันไม่โง่ ถ้าทันทีที่เส้นทางอันนี้ดี คนไทยจะดึงสินค้ามาไว้ตรงกลาง จีนออกไปพม่าออกไปลาว เพราะเรามี facility ทางการค้าดีสุดคือระบบโอนเงินที่ดีที่สุด ระบบโอนเงินของไทยนี่คือระบบ banking ที่สำคัญในเรื่องการค้าคือเรื่องโอนเงินนะ ไม่ใช่เรื่องอื่นเท่าไหร่หรอก เพราะระบบโอนเงินดีการค้ามันมาเอง นั้นจุดตรงนี้คือจุดสำคัญที่สุด ในการที่จะทำเหล่านี้ลองพลิกหน้าถัดไปนะฮะ ผมก็ list มาให้แล้วว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ก็เส้นทางนะครับ 1 เส้นทางรถไฟกับเส้นทางขนส่งอื่นๆ ถนนทางน้ำภายในประเทศที่ต้องสะดวกรวดเร็วนะฮะ อันนี้ ก็ เมื่อเช้าอ่านข่าวก็ confirm อีกทีแล้วว่าจะมีการ 2.2 ล้านนะฮะ สมมุติก่อน สมมุติว่าไม่มีน้ำร้อนน้ำชา สมมติ 2.2 ล้านไม่มีน้ำร้อนน้ำชา ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจ แต่ต้องไปดูไส้มันอีกเยอะนะ สมมุติว่า 1 2.2 ล้านนี่ไม่มีน้ำร้อนน้ำชา แล้วก็เป็นเขาดูกันทุกโครงการว่าเกิดประโยชน์สร้างอันนี้จริง ก็เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุน ซึ่งต้อง รายละเอียดต่อไปนะฮะ แล้วผมพูดถึงปรับกฎระเบียบการค้าให้คล่องตัวที่สุดมีเงื่อนไขน้อยที่สุดเช่นเดียวฮ่องกงสิงคโปร์ แล้วก็ส่งเสริมการขยายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างจริงจังได้ผลจริงจังอย่างเรื่องภาษีนี่เป็นต้น ถ้าเราทำตัวนี้ได้ผมคิดว่าโจทย์ท้าทายที่ว่าประเทศไทย จะเดินจะมีหนทางก้าวหน้าไปทางไหนเนี่ยมันน่าจะตอบไปแล้ว แต่ในการที่เราตอบโจทย์นี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูอีกด้านหนึ่งคือโจทย์อันที่สอง นะ เราผลักดันให้โตไปเช่นนี้เนี่ย ถ้าเราได้โตไปเช่นนี้เนี่ย แล้วประเทศไทย จะมีปัญหาหรือไม่นะเพราะการโตการใช้เงิน ก็ต้องกู้เงินเมื่อเช้าเขาก็บอกแล้วต้องกู้ใน2.2 ล้านต้องกู้อีก2 ล้าน มันก็จะเป็นเพิ่มเป็นหนี้สาธารณะอะไรขึ้นนะปัญหาคือว่า ถ้าทำเดินตามนี้แล้วเราจะรับไหวหรือไม่นะนั่นโจทย์ท้าทายที่สองก็คือทำยังไงถึงจะเตรียมการให้โตไปและขณะเดียวกันประเทศ